สวัสดีครับ วันนี้ nontok อยู่ที่ ไอ ดี หลักนะครับ หลังจากที่ห่างหายไปประมาณ สอง อาทิตย์ ก็ช่วงนี้ ผมมี เรื่องวุ่นวายนิดหน่อยเกี่ยวกับไอ้โรคโควิดนะครับ ต้องบุกบันไปตรวจไปอะไรฆ่าเชื้อที่บ้านหลายๆอย่างวุ่นวายน่าดูนะครับ เลยไม่ค่อยมีเวลาทำคลิปลงให้นะครับ ก็เพิ่งจะเริ่มซานะครับ สิบสี่ วันกักตัวครบแล้ว ที่บ้านก็เริ่มหายกันหมดแล้ว จากปกติที่บ้าน ติดกันหกคนนะครับ ตอนนี้หายกันหมดแล้วทุกคน ก็จะเริ่มกลับมานะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ยังไม่รู้ว่าจะลงอะไรนะ เพราะเพิ่งจะเสร็จ <laughs> เพิ่งจะว่าง เพิ่งจะมีเวลา ก็คลิปนี้เดี๋ยวจะไปลงที่โหมด ไอ้นี่แล้วกันเนาะ อ่า พันธมิตร ไม่ได้ตีให้ดูนานแล้วเนาะ เดี๋ยวขอรับของก่อน ทำอะไรให้เรียบร้อยก่อน เพราะเพิ่งจะเข้าเกมเลยนะเนี่ย รับพลังแล้วก็เข้าเกมมาเลย ก็ทีมที่ผมจัดไว้นะครับ จะเป็นแบบนี้นะ อ๋อ ยังไม่ได้ซื้อของเลย เดี๋ยวไปซื้อของก่อน ก็ ไอ ดี นี้ผมเล่น เดี๋ยวพาไปดูทีมนะครับ ทีมที่ผมจัดไว้นะ ที่เคยพูดในเพจนั่นแหละ ในกลุ่มนะว่าผมจะทำเป็นการ์ดอน ยืนคู่กับวานอยู่นะครับ อ่า นี่ทีมผมจัดเป็นอย่างนี้นะ พันธมิตรอยู่ไหนล่ะ กดตรงนี้ก็ได้ปะ เนี่ยนะ อ่ะ อ่ะ ผมถึงร้อยล้านแล้วเหรอ สามทีม โอ้ ผมเพิ่งจะรู้ตัวนะเนี่ย นะครับ ทีมที่ผมจัดก็จะเป็นอย่างนี้นะ ก็จะมีวาน มีมิวเกาะอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งเพิ่งได้มาใหม่ เออ ลืมเลย นี่ อันนี้ ระหว่างที่ไปตรวจโควิด ผมได้ไข่ยูเนียนมา แล้วฟักได้ไลโคมาอันหนึ่งนะครับ นี่ไข่ยูเนียน วางอาหารไปก่อน นี่ อันนี้เพิ่งจะได้มานะครับ นี่ เป็นไลโคนะครับ ผลของมันก็จะเป็นเพิ่ม skill โปเกมอนธาตุไฟ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็เพิ่มฮิต แล้วก็เพิ่ม เอส พี ซี เอ ที เค สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ค่อนข้างหวือหวาครับ สำหรับอันนี้เลยนะ ส่วนร้านค้าอันนี้พยายามซื้อ ประมาณนี้ไว้นะครับ แล้วก็อันนี้เอาไว้ใช้ในกิจคืนของนะครับ ส่วนอันนี้ผมซื้อแค่นี้ ไข่ฟ้าไม่ซื้อนะครับ ไข่ทองผมก็ไม่ซื้อ ซื้อแต่ไข่ม่วงกับใบแม็กนะครับ ซื้อแค่นี้ แล้วก็ ถ้ามันเหลือ ผมก็จะมาซื้ออันนี้สะสมไว้นะ ไว้ทำรีวิวนั่นแหละ เพราะคงจะยังไม่ได้เล่น จนกว่าผมจะได้ปิกาจูร่างทองนะ <laughs> ก็คิดว่าจะกลับมาเล่นทีมไฟฟ้านั่นแหละ ใจชอบทีมไฟฟ้าอยู่ แต่ไฟฟ้ามัน ยังไงอะ มันหมดเยอะ <laughs> เสียดายฟักทอง อาจจะเจอคู่แรกเลยนะ ก็อย่างที่ได้รู้กันครับ สำหรับผมถ้าเจอกันรอบสอง ถ้ารอบแรกผมชนะได้ รอบสองเจอกันอีกรอบหนึ่งผมก็จะกดยอมให้นะ อันนี้แต้มเพิ่งจะเริ่มเก็บเลยนะเนี่ย วันนี้วันที่เท่าไหร่แล้ว อ่าลืม ก็สำหรับวานนะครับ มันจะตีเบิ้ลได้ ถ้าออก skill น้ำนี่นะ ถ้าเป็นร่างทองออก skill น้ำไอ้เมื่อกี้นะ มันจะฟื้นความโกรธเต็มนะครับ แล้วก็ตีได้อีกรอบหนึ่ง ก็คือออก skill แล้วใช้ตีได้เลย เขาจัดทีมค่อนข้างดีครับ เรา buff ก่อน เรากลัวตาย ตีเล็กไปก่อนเดี๋ยว buff หาย ให้เล็กมันล้าง buff ได้ ก็สำหรับ บี ดับเบิลยู นะครับ ที่ผมไม่เอาวานมาใส่ บี ดับเบิลยู นะ ก็ หลักๆเลยคือไอ้วานอะ <coughs> ขอไปครับ ไอ้วานอะมันไม่มี skill เปิด buff ใส่ไปก็เท่านั้นนะครับ มันไม่ได้ buff ให้ บี ดับเบิลยู นะครับ ก็เต็มที่จะได้แค่เอามาดูดตีนนะครับ แล้วก็ใช้ อ่าคุณสมบัติ skill ของ บี ดับเบิลยู ลด speed เพื่อที่ว่าวานจะได้ตีได้ถี่ขึ้นนะครับ แต่อันนี้ ของวานอ่ะ ผมใส่ อันนี้ไงริบบิ้น ที่มันลด speed เมื่อเราโจมตี สุ่มลด speed ได้นะครับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ลด speed ค่อนข้างเอาเรื่องอยู่อ่ะ อ่าเน็ตผมเหมือนจะหนืดนั่นไงมือตื้อๆ <laughs> ก็โหมดนี้ที่ว่าหาคนยากๆ อันดับแรกเลยก็คือเป็นที่เน็ตเราด้วยนะครับ อือหือขี่ตะกั่วแตนมาเชียว ขี่ตะกั่วแตนมาผมก็กดยอมให้เนาะ เลเวล ยังไม่ถึงเท่าไหร่ แปดสิบเก้ายังไม่ถึงเก้าสิบเลย หาผมดูถูกแล้วกันนะ เอ้า กดไม่ทัน <laughs> ก็เลยจะกดยอมเลย กดไม่ทัน เน็ตผมช้า ก็ถ้าเจอแบบนี้ส่วนใหญ่ผมจะกดยอมให้นะ ตีไปก็ไม่สนุกครับ ก็สำหรับคนเวลน้อยๆ ถ้าเจอ แบบ master สูงๆเงี้ย บางทีเขาก็กดยอมให้นะ ผมเห็นหลายคนอยู่นะ ยอมให้คนเวลน้อยๆอ่ะ เกมนี้น่าเล่นตรงนี้นะครับ คนที่โหดๆอ่ะ หลายๆคนเลย เขาจะช่วยส่งเสริมคนเล่นใหม่ๆนะครับ เพื่อที่ว่า จะได้มาเล่นด้วยกันนานๆ ก็คนเก่งๆยิ่งเยอะ ยิ่งเล่นสนุกนะครับ ประมาณว่า ยังไงอะ ถ้าเก่งคนเดียวมันก็ไม่สนุกอ่ะ อ่า นี้ หลอก หลอก master ร้อยสามสิบหกขีดตั๊กแตนเนี่ยหลอก หลอก <laughs> สำหรับคนที่หลอกแบบนี้นะ ผมตีอย่างเดียวนะ <laughs> อ่านะหลอก คุณหลอกดาว อ่า เตรียมไฟฟ้าซะด้วย อันนี้เราเลือกตีตัวบัฟก่อนนะครับ นี่ แล้วเราจะได้เปรียบ นี่ครับ ตอนนี้ความโกรธ ถ้าเกิดเราออก skill เนี้ย โกรธจะเต็มแล้วเราจะตีเบิ้ลได้นะครับ แต่ตายไปซะแล้ว ผมว่าจะให้ดูลด speed ซะหน่อย เดี๋ยวไว้เจอที่สูสีก่อนแล้วกันนะครับ จะดูว่ามันลด speed เยอะขนาดไหน อ่า อันนี้ทีมตามสูตรนะครับ ไคโอก้า บี ดี บิว แต่ผมใช้โฮโอครับ เมื่อกี้เป็นผลจาก ไอ้นี่นะ ประดับเซตทันเดอร์ เซตทันเดอร์ผมมีเยอะอยู่แหละ แต่เซตโฮโอมีแค่สองเซตเอง ผมเลยเอาไปใส่ให้ไอ้ บี ดับเบิลยู ทั้งคู่เลย ส่วนไอวานผมก็ใส่เป็นทันเดอร์อยู่นะ ทันเดอร์บัวแดง เดี๋ยวไว้ทำบัวแดงโฮโอก่อน จะเอามาใส่ น่าจะทัน ระหว่างที่เรารอไอ เนี่ยนะ ไอบอส กาดอนร่างทองที่ว่าผมจะทำมันนะ อ่า แบบนี้โอเคเดี๋ยวผมกดยอมให้ครับ เวลเก้าสิบ ขี่บังมางี้ อยู่ที่ว่าผมจะกดทันเขาหรือเปล่าเท่านั้นแหละ น่ะ เห็นไหม <laughs> ยังไม่ทันขึ้นเลย <laughs> ก็อยากให้รอสักนิดนึงนะครับ เพราะมีหลายคนหลายคนจริงๆที่เขากดยอมให้อ่ะ คนเวลน้อยๆพลังน้อยๆเงี้ย มีหลายคนเลย คนเก่งๆโหดๆอ่ะ แต่ก็มีประเภทที่ว่า มันก็มีนะ ว่าเขาก็ไม่ได้ ที่ว่าเจออ่อนขนาดไหนก็เขาก็ไม่ยอมอ่ะ อันนั้นก็ว่าเขาไม่ได้นะครับ เกมมันทำมาอย่างนี้ ต้องเข้าใจเขา เผื่อเขาเก็บตรงเก็บแต้มอะไรอย่างนี้ นี่เวลแปดสิบเอ็ด ก็เดี๋ยวคงต้องรอแต้มขึ้นก่อนนะครับ ถึงจะเจอแบบโหดๆ อ่าอันนี้ผมกดทันเขา เห็นนะ <laughs> ก็บางทีเป็นที่เน็ตนะครับ กดไม่ทัน แต่มีหลายคนจริงนะที่เขากดยอมให้อ่ะ เพราะงั้นอย่าเพิ่งรีบกดครับ ได้เท่าไหร่ร้อยยี่สิบ อ่ายังไม่เจอแบบสามร้อยสี่ร้อยเลยเนาะ เราไปลองดูโหมดอื่นดีกว่าเนาะ เล่นโหมดนี้ให้ครบก่อน นะกดไม่ทัน มาสเตอร์หกสิบสอง พลังหกล้าน ก็สำหรับเกณฑ์การ ที่ว่า เวลเท่านี้พลังเท่านี้เหมาะสมไหม อะไรประมาณนี้นะครับ ตรงนี้ผมอยากจะบอกว่าพลังมันแค่ตัวเลข อย่าไปยึดติดอย่าไปอะไรกับมันมาก พลังน้อยๆชนะพลังเยอะๆก็มีนะครับมันอยู่ที่การจัดทีมนะครับ แล้ว ไอการเล่นของแต่ละคนไม่เหมือนกันบางคนเน้นสะสมตัวบางคนเน้นไอ้นู่นเน้นไอ้นี่เน้นไอ้นั่นไม่เหมือนกันนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือหลักๆเลยจะเป็น วี ไอ พี เวลเท่านี้ V เท่านี้พลังมันก็จะไปอีกอย่างนะครับ ระหว่าง วี ศูนย์ กับ วี สิบ เวลเท่ากันทำเหมือนกันแต่พลังไม่เท่ากันนะครับ เพราะมันก็จะเป็นกับ V ด้วยแหละ V เยอะก็มีโอกาสเยอะ ประมาณนี้นะครับ แต่ก็เคยมีนะ วี ศูนย์ ในตำนานที่เขาไปตี วี สิบสี่ อ่ะ เซิร์ฟ สี่สิบสี่ ผมจำได้ทุกวันนี้เลย <laughs> แล้วคนเซิร์ฟไอคน วี สิบสี่ อ่ะดราม่าแบบโอ้โห ดังไปทั้งเซิร์ฟ ผมจำได้ทุกวันนี้เลยอันนั้นไอดอลผมเลยครับ วี ศูนย์ ตี วี สิบสี่ สุดจริงๆ ร้อยยี่สิบเจ็ด เดี๋ยวเขาต้องไปหมดอื่นแล้วครับ ยังไม่เจอ สามร้อยกว่าเลย อันนี้ขอตีแล้วกันนะ หกล้าน นี่ห้าล้าน ก็สาเหตุที่ผมเอาทีมมืด ทีมหลักของผมนะ เอาไว้ หลังสุดเลยอะ ผมกำลังปั้น ไอวานกับมิวเกาะอยู่ไง ก็เลยต้องการเอามา วัด วัดผล ว่าปั้นถูกทางไหมอะไรประมาณนี้ครับ ต้องการที่จะเล่นมันก่อนนะครับ ก็เหมือนกับว่าเล่นให้มันคุ้นมืออะ ประมาณนี้ครับ แต่ตอนนี้เห็นเขายึดแฟรี่กันเนาะ ทีมแฟรี่ เยอะมาก แล้วทีมแฟรี่หลักๆก็จะมีอะไร มีฟีนี่ มีกวาง ประมาณนี้ แล้วก็เดียนซี่ ที่เห็นนะ จะถามว่าแฟรี่แพ้อะไรนะครับ ก็แพ้เหล็กนะครับ ที่ผมแนะนำอะไรก็เป็นทีมไฟฟ้าเลย skill ฟาดหางของปิกาจูครับ เด็ดสุด ลองมาก็เป็น ไอสิงโตนะครับ ซูกาลิโอ อันนี้จัดทีมอลังการมากครับ บอกเลย อนาคตไกลครับทีมเมื่อกี้ ผมว่าจะจัดเป็นทีมไก่ผมเหมือนกันแหละ เอ้ยไม่ใช่ทีมไก่ ไอดีไก่ ว่าจะจัดแบบเมื่อกี้เลย เซตเมื่อกี้เลยอะ จัดทีมสวยนะคนเมื่อกี้ อ่า ทีสุดท้าย อ่า เจอขี่นี่มาอีกแล้ว แล้วคนนี้ก็แบบที่ว่าผมกดยอมไม่ทัน ใช่ไหม กดยอมไปนะ จะได้ไปเร็วๆ เดี๋ยวเวลาไม่ทัน นี่ผ่านไปแล้ว สิบสี่ นาที เหลืออีก สิบห้า นาที ก็คลิป คลิปหนึ่งผมจะอัดได้ไม่เกินครึ่งชั่วโมงนะครับ เต็มที่แล้ว เอากลัวจะเบื่อกันด้วยแหละ ถ้าอัดเกินนั้นไปอะ <laughs> อ่า จบแล้วอันนี้ ลองมาดูที่โหมดนี้แล้วกันนะ นี่ โอ้โห ห้าสิบกว่า สู้ยากครับ สู้ยาก เรามาดูวันนี้เลยแล้วกันนะ สามสิบกว่า อ่า โอเค เราจะโดนมาชาโดตีตายก่อนหรือเปล่า ต้องลองดูครับ ไม่ลองก็ไม่รู้ <laughs> ก็สังเกตว่าพวก สี่สิบ ล้านอะไรพวกนี้เขาจะจัดทีมไม่ใช่เป็นเซตธาตุแล้วนะ เต็มที่ก็จะมีอยู่แค่สองตัว อีกตัวหนึ่งเขาจะอาศัย skill นะ ไม่ว่าจะเป็นดูดตีนหรือจะเป็น buff อะไรสักอย่างอ่ะ อ่าปลาเราไม่ตาย เฮ้ย หลอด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  อ้าวโกรธไม่ขึ้น โดนมาชาโดเข้าไปโกรธไม่ขึ้นครับ <laughs> ล้างเกาะได้ ก็ว่าจะให้ดูนะว่า ไอปลามันตีลด speed ได้นะ เพราะผมใส่ไอ้นี่มาไง ไอ้ ริบบิ้นลด speed ก็ลดค่อนข้างหวือหวาอยู่ครับ อ่ะเดี๋ยวพาไปดูริบบิ้นดีกว่า มีอันนึงที่ผมอยากได้แล้วผมยัง drop ไม่ได้เลย อันที่เพิ่มคีย์อ่ะ ยังไม่มีสักอันเลย มีแต่ลด speed แล้วก็เพิ่ม skill Z กับชนะธาตุ แล้วก็เพิ่ม เอส พี ซี เพิ่มโจมตีอะไรประมาณเนี้ย นี่ครับนกวาจะได้เปรียบว่าตรงนี้แหละ อีกฝั่งเด้งเลือดไม่ได้ <laughs> ยิงคู่กับบอสก็สุดไปเลยครับ อ่ะเดี๋ยวไปดูริบบิ้นก่อนเนาะ เดี๋ยวค่อยกลับมาเล่นตรงนี้อีกทีนึง อ่า นี่ ริบบิ้นของปลานะครับ นี่ผมใส่อันนี้อยู่ นี่ ไอ้ที่เป็นรูปไข่นะ มันจะเพิ่มป้องกันให้ตนเอง แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับเลเวลแรก แล้วก็ นี่ เมื่อโจมตีมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ลด สิบเปอร์เซ็นต์ speed นะครับ ของฝั่งตรงข้าม มีผลสอง turn สะสมได้สองครั้ง ก็คือสูงสุด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ แล้วก็มาอันที่สาม อันที่สามเสริมป้องกันนะครับ สิบหกเปอร์เซ็นต์ กำลังจะทำอันที่สี่ครับ เพิ่ม สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เอ้ย ลด speed สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่เลยที่ผมใส่อยู่ นอกนั้นก็จะเป็นพวกเพิ่มผลชนะธาตุอะ ทั้งทีม แล้วของบอส ผมใส่อันนี้อยู่นะ ลด speed เหมือนกัน เห็นนะ ของผมนี่ไม่มีนะ ไอ ที่เพิ่มคีย์อ่ะ ผมมีแต่แบบเนี้ย อันนี้เพิ่มชนะธาตุตนเอง แล้วก็อันนี้อะไรอะ damage skill Z แล้วก็อันนี้ เพิ่มโจมตีนะครับ อันนี้ก็ลด damage เอ้ย ใช่ป่ะ อ๋อ เออ ลด damage ลดความเสียหายประมาณนี้ครับ นี่ก็เพิ่มโจมตีครับ เห็นนะ ผมมีอยู่แค่นี้เอง อยากได้ไอ้ที่มันเป็นคีย์แต่มันไม่มี เสียดายอยู่เหมือนกันครับ drop ไม่ได้ เราเอาชนะก่อนนะ เพราะผมสู้เขาไม่ได้นะ คนที่ชื่อวันเดอร์ <laughs> หกสิบล้าน เยอะไปครับ ถามว่าวานแพ้อะไร แพ้หลายตัวครับ บอกเลย <laughs> ถ้าทำไม่ถึงจริงนะ แพ้หลายตัวเลย ทั้ง ไอตัวที่มันตีแล้วคิดตามเลือดอะ นั่นแหละ แพ้ทางหมดเลย พวกตระกูลแฟรี่อะนะ ตีแล้วมันคิดตามเลือดเปอร์เซ็นต์อะ แล้วก็ที่แพ้หนักๆเลยก็จะเป็นยุง เป็นบอส เป็นซีกาด สำหรับวานนะ แต่ถ้าเกิดว่าเราทำเลือดไปเยอะๆอย่างเงี้ย damage มันก็จะดีป่ะ ได้ดีตรงตีเบิ้ลด้วย ผมเคยรีวิวไอวานตัวนี้ไปแล้วนะ ลองไปหาดูได้ในช่องนะครับ ไปย้อนๆดูได้นะครับ
โทษนะเต้พี่ต้องรีบทำเวลาว่ะเพราะอะไรเพราะเราเนี่ยนะเราจำเป็นที่จะต้องซ่อมไฟเราจำเป็นที่จะต้องซ่อมไฟนะครับทุกคนเอฟจะตามพี่มาพี่ขอร้องว่ะเอฟตามพี่มาเอฟจะโดนฆ่าค่อยๆฆ่าทีละศพฆ่าเยอะเดี๋ยวเอ่อไม่มีใครคอยเป็นกำลังใจให้เรา
อ่าเน็ตช้าเน็ตช้า อ้าวกดผิดว่าจะไปกดไอ้สี่สิบ ที่สี่สิบล้าน อืม ตัวเขาสวยมากเลยเนี่ย
ทูรีพอร์ต
มีไอ้นี่ด้วย อันต้านีคอสมา ผมก็สะสมรีโมทอยู่นะ <laughs> ยังไม่ได้ถึงถึงครึ่งทางเลย มีร้อยสามสิบกว่าเอง ไม่ไหว ใช้กันทีละห้าแสนเพชร โอ้โห นี่ครับ พอออก skill น้ำแล้วเราจะใช้ ulti ได้เลย ตีเบิ้ลได้เลย มันจะคล้ายๆกับของบอสการ์ดอนนะครับ อันนี้คือผมจะเปลี่ยนวิตานี่ออกนะ ไปใส่บอสการ์ดอนแทน ไม่ตีเบิ้ลกันสนุกไปเลย
เอฟบทพี่ทำไมอ่ะ กูหมดเล่นกูหมดเล่น
ก็สำหรับโฮโอที่ว่าแท้งดีๆนะ มันก็แท้งดีจริงแหละ
ทีละเฟสเออเล่นเล่นยาว
แต่มันแพ้ทางที่สุดก็คือแพ้ทางนกวายนะครับ บอกไว้เลย เพราะนกวายมันห้ามเด้งเลือดใช่ป่ะ โฮโอมัน ไอ้นี่เด้งเลือดดีใช่ป่ะ กับ ไอ้ บัฟอมตะ อมตะบ่อยมาก
ๆไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็นขอเปิดไฟหน่อยครับ ขอเปิดไฟหน่อยครับทุกคนอย่านัวพี่เบิร์ดเออสวยสวยสวย
จะสังเกตว่าเขาจัดทีมไม่ค่อยเป็นเซตธาตุนะ เห็นไหม
เอฟด้วย
คนล่าสุดอ่ะคือเป็น
ก็ที่เขาจัดทีมแบบนี้นะเป็นทีมผสมแบบนี้นะ
อ่าแต่ล่าสุดเจมที่เดินกับแพทครับพี่เบิร์ดไปซ่อมไฟอีกแล้วคณะซ่อมไฟ
ก็เลี่ยง หลีกเลี่ยง
สามคน
เรื่องการแพ้ชนะธาตุนะครับ จะเอามาช่วยกัน ประมาณนี้นะครับ นี่ลด speed กดไม่ได้ กดดูไม่ขึ้น
ใช่ใช่ใช่แต่ถ้าโอเคอย่างน้อยสามคนนั้นรู้กัน
เนี่ยมันจะมีตัวรองเท้าเห็นป่ะ ที่เป็นรูปลูกศรลงอ่ะ ดู debuff ข้างล่างนะ มันจะมีลด speed อยู่ เป็นผลจากไอของวานนี่นะครับ
เดี๋ยวนะอันนี้โหวตใครเดี๋ยวรวมรวม unit unit ก่อน unit ว่าใคร
ก็จะดู buff ข้างล่างมันจะดูง่ายกว่า
เป็นน้ำเสียงผมปกติดี
พี่เบิร์ดโหวตสีเขียวหรือสีส้ม
อย่างไอ
พี่เบิร์ดไม่ใช่พี่เบิร์ดสีส้มกับผมแน่นอน
debuff ตัดเลือด ของโนวายอ่ะ
ใช่
ขนาดบอสวุ่นวายมันยังติดนะครับ ติด debuff ได้นะครับ
แล้วมันดีแล้ว
โหวตใครเนี่ยสรุปอยู่ไหนเนี่ย
แบบคุ้มมากเลยอะ
อ่า
ไอ้นกวายผมเอามาซุ่มทำแล้ว <laughs>
ถ้าไม่ใช่ถ้าไม่ใช่เจมนะคนต่อไปเรารู้กัน
เดี๋ยวไปทำดีๆก่อนจะเอาไปเล่น ใจผมว่าจะเอานกวายเนี่ย ไป ตีกับอันต้าเลยนะ
สติ๊ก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 เลยสติ๊กเลยใช่เลยครับช็อตนี้มันต้องฆ่ากายแล้วแบกกายไว้วะ
โหนี่จะผมจะสู้ได้ไหมเนี่ย สี่สิบแปดล้าน
วะ
ลองดูเนาะ ไม่ลองก็ไม่รู้
มี quest มี quest ทุกคนมี quest ทำ quest ก่อนครับทุกคนไป
ไม่ลองก็ไม่รู้ครับ แพ้ก็ค่อยว่ากันเนาะ
ไปฮันแน่ฮันแน่ ยังไงยังไงยังไง
ก็ตอนนี้วานผมมันใส่เซตทันเดอร์อยู่ใช่ป่ะแล้วผมจะเปลี่ยนรีใหม่
ทำไงดีวะนี่ต้องทำไงวะ แยกแล้วงั้นอ่ะโอ้
เอาไปใส่
แยกแล้ว
บอสการ์ดอนแทน
ไม่มีใครไปเลยไม่มีใครไปเลยพี่เบิร์ดไปไหนอะ
แล้วก็จะเอาวาน
ไปเฉย
ไปทำเป็นแท้ง น่าจะเหมาะที่สุดครับ
แยกมาแล้วยังไง
แต่ใจอยากจะลองปั้นแหวกแนวดูนะ
โอเคโอเคโอเคไปกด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 
โอ้เจอโวเคเนียน ตายซะก่อนแล้ว <laughs> โวเคเนียนเนี่ย ไอตัวช่วยโวเคเนียนเนี่ย มันจะเปิด speed boost speed ไอ boost status นะครับ เพิ่มทั้ง speed เพิ่มทั้ง damage เลยนะครับ แต่นี่คือเราต้องมั่นใจตัว damage เราด้วยนะ ว่า speed เราจะนำ เพราะมันจะเพิ่มกี่ turn เนี่ย ไม่แน่ใจ ถ้าจะไม่ผิดน่าจะห้า turn มั้ง แล้วมันจะออกมาทีเดียวด้วย
แล้วคือรู้อยู่แล้วว่าเป็นแน่
อ้าวแพ้เฉย อีหยังวะ
ทำได้ไงอ่ะ
<laughs> อีหยังวะ ดูเมื่อกี้เหมือนจะชนะนะ อีหยังวะ
เออเว้ยเฮ้ย
อันนี้อันสุดท้ายเลยแล้วกัน จะหมดเวลาแล้ว
ๆอ่าหน้าฉันจะโหวตเอก
พี่เบิ
อ๋อ อันนี้ผมตีไปแล้วนี่
ร์ด
อันนี้แล้วกัน
พี่เบิร์ดผมเล่นผมก็เลยต้องฆ่าพี่เบิร์ด
เน็ตผมช้าเอาเรื่องเลยเนี่ย เหลืออีกไม่ถึงสิบนาทีครับ
บุ๋ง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 อะ
เอาละเจอกัน
เออแต่เมื่อกี้ผมงงจริงว่าผมแพ้ได้ไง <laughs> สงสัยโดนแช่แข็งตายแน่เลย น่าจะดูให้จบนะเมื่อกี้นะ
เฮ้ย ยังอยู่อีกเหรอไอ้กายยังอยู่อีกเหรอเออเช็คเช็คมาเช็คไงว่าเฮ้ยเอกอยู่ไหนวะพี่เอกหายไปนะ
กลัวจะหมดเวลาก่อนด้วยแหละ
แน่ อะไรอย่างเงี้ยยังไงกายทำ quest ก่อนแล้วเจอกันแล้วเฮ้ยแสดงว่ามีศพในนี้แน่เลยผมว่ามีศพในนี้แน่ผมบอกเลย
ก็ช่วงที่ผมไม่หายไปสองอาทิตย์นะครับ ที่บ้านติดโควิดกันหกคนนะครับ โอ้โห แบบวุ่นวายโกลาหลมากเลย ต้องมาฆ่าเชื้อ ต้องหาเตียง ต้องหายา โอ้ย หลายอย่างมากครับ ผมก็เลยให้หายเงียบไปจากกลุ่มไปจากเพจนะครับ แต่ในเพจผมก็ยังตามเรื่องให้อยู่นะครับ
ใครครับพูดไปเลย จะเอาสงสัย
ก็เวลามีปัญหาอะไร ถ้าผมรู้
ไม่มีหลักฐาน
ผมเจอ ผมก็ยังตามให้อยู่นะครับ
ฐาน
แต่คือไม่ได้ทิ้งผู้เล่นไปไหนนะครับ แต่อาจจะแบบ ยังไงอะ เวลามันจะน้อยลงไปสักนิดนึงประมาณนี้นะครับ
กูโดนอีกแล้ว
แต่ตอนนี้เรียบร้อยหมดแล้วแหละ คนที่บ้านหายหมดแล้ว รอดกันหมดแล้ว เราต้องรอด
แป๊บนึงนะผมขอเล่าให้ฟังก่อนว่า
คือกูชื่อขาวแน่นอนแต่คนที่สงสัยกูอ่ะมันต้องเป็น
ก็หมดไปหลายตังค์อยู่ครับ กว่าจะได้ประมาณนี้
ไม่ไม่ไม่พี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่า ลองนี่เลย ห้าสิบล้าน
เฮ้ยผม
ไม่ตีกับคนเก่งเราก็ไม่เก่งสักทีนะ
ผมขอยี่สิบวิสุดท้ายนะผมจองนะ
โอ้โห
นี่แหละ
เท่เลย
เอาไม่ลองไม่รู้ครับ จัดไป
อยู่คนเดียวแล้ว
น่าจะแพ้แหละ ดูทรงแล้ว
โอเค
ยี่สิบวิละกายว่ามา
ขอพูดว่าเมื่อกี้
ก็ บี ดี ดับเบิลยู ผมมองว่า ยังไงอะ แค่ร่างทองมันไม่สุดเนาะ มันต้องทำยันร่างแดงอะเนาะ
เปิดโหมดที่แค่ทีเดียวท้ายก็จะขึ้นซึ่งปกติถ้าพี่เอกถ้าพี่เอกเป็นคนอ่ะ
มันถึงจะสุดอะ
ทำทุกอย่างให้ผมเห็นว่า
นั่นไง หายแวบ
และอันนี้ผิดแล้วอันนี้ผิดร้อยเปอร์เซ็นต์อันนี้ผิดร้อยเปอร์เซ็นต์อันนี้ผิดร้อยเปอร์เซ็นต์ผิดร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว
หายแวบ โอ้โห หายแวบ <laughs> เรียบร้อยดีครับ เจออันต้าในมาก
การอะไรขนาดนั้นเลยเหรอวะ
สบายดี
ไอเต้ไอเต้อยู่หลังก้อนหินจะมาถามหน้าแผงไฟทำไม
สปีดสู้เขาไม่ได้ตามไม่ทัน
ทำไมไม่ได้อีกสักโหวตวะ กูขออีกสักโหวตก็ไม่ได้แม่งเอ้ย
อือหือ อือหือ เจอคูป้าก็เรียบร้อยครับ เลี้ยวเหลา
เออผมเพิ่งรู้เนี่ยว่าเสร็จแล้วมันต้องกดโหลดอ่ะ
เหลืออีกสองนาทีกว่า
เออนี่ผมเพิ่งรู้เลย
ทันไหม
อะไรวะผมไม่ได้มีหลักการอะไรผมเล่นแรนดอมมาตายโถ่เอ้ยใช่ไหมเกมกดแป๊บเจอกัน
น่าจะได้อีกทีเดียวละมั้ง อ่ะเอาอีกคู่เดียวแล้วกันนะครับ
ท็อปมาว่ะไอ้ท็อปตามผมกำลังจะฆ่าผมไอ้ท็อปกำลังจะเสียใส่ผมว่ะใช่ไหมไอ้ท็อปพีพี Channel
จัดไป
โอ้ my god ไม่ไม่พี่อยู่กับแอดออฟ
ก็สังเกตการจัดทีมของอีกฝั่งนะครับ เขาจัดทีมไม่ค่อยเป็นเซตห้ากันหรอก อย่างที่บอกครับ เขาเน้น
อ่ามาเลย
ที่ skill ของมอนแต่ละตัวนะครับ
ครับ
เอามาเสริมเอามาอะไรกัน
ถูกไหมครับไม่รู้
จะไม่ค่อยเน้นใช้ buff กันแล้วนะครับ
ผมเอาถ้าอย่างนั้น
บางตัวก็อาศัย buff จาก passive อาศัย buff จากตัวช่วยอะไรประมาณนี้นะครับ
แล้วแอดออฟ ผมบอกเลยว่าตาเนี้ย
นี่อย่างเงี้ยตัวช่วยมิววายเห็นไหม
ใช่ผมไหม
กับ buff หมาตาย
มันใช่ผมไหม
พี่จับพี่จับ
ไม่ไม่รู้เหมือนกันแต่ผมบอกเลยว่าเมื่อกี้เนี่ยมันเกิด
เราจะให้ดูซะหน่อย
เสร็จปุ๊บตาเอก
เหมือนมัน
เสร็จปุ๊บ
ลดไม่เต็มที่อะนะ
กูเนี่ยนะครับอยู่ดีๆวิ่งสวน
ไอ speed อะ
ไปตามตามหาตาเอกเฮ้ยแล้ว
แต่มันก็ขึ้นอยู่นะ มันขึ้นข้างล่างอยู่ว่าโดนลด speed
ระหว่างที่ออกไปซ่อมไฟเนี่ยคือมันขึ้นมันขึ้น
หรือเขามี buff เพิ่ม speed เราลดน้อยไป
กดปุ๊บกลายเป็นกายตายเฉย
<laughs> ตายไหมล่ะนกวาย
เฮ้ยถ้าใส่นัวเนี่ยสวนนะเว้ย
อ่า ก็คงขอจบคลิปไปเท่านี้ก่อนนะครับ คลิปนี้ต้องขออภัยด้วย ยังคิดไม่ออกว่าจะรีวิวตัวอะไร
แล้วเราก็
ก็เลยมาเล่นแบบนี้ไปก่อน <laughs> เอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ
ของแทนที่